โอ้โหทุกคนมาต่อเลยนะคะ รหัสเดิมรหัสเดียวนะคะ เตรียมตัวนะ เฟยกำลังจะสร้างให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอก่อน ทุกคนหัวใจรัวๆตอนนี้เลยนะคะ อีก 10 ไลค์เท่านั้น 990 มา 990 เฟรมจะสร้างห้องหลังจากที่ครบ 900 เท่านั้นนะคะ มา 80 รหัส 80 เตรียมตัวเลย รหัส 80 ต่อไปเป็นปืนพกนะคะ เลือด 500 นะ กระสุนไม่จำกัดเหมือนเดิมค่ะ รถเฟรมไม่ให้ใช้อยู่แล้วนะคะ ทุกเกมเลย ไหนไลค์ครบหรือยัง อีก 10 ไลค์อีก 10 ไลค์ 10 ไลค์ปุ๊บกดปั๊บเข้าพร้อมกัน กระทะเนาะ ซื้อใจเต้าเฟรมต้องใช้เงินกี่บาท ทุกคนตอนนี้นะคะ ใครจะเป็นคนสุดท้ายนะ อุ้ยเฟรมพิมพ์ผิด 8 8 7 นะ ใครจะเป็น 3 คนสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ 8 9 7 ใครจะเป็น 3 คนสุดท้ายสำหรับ 900 8 9 7 เตรียมตัวนะ เฟรมกดสร้างห้องปุ๊บเนี่ย ห้องเต็มแน่นอน อีก 3 คนสุดท้ายใครจะเป็นคนนั้นนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก่อนการเข้าห้องนะคะ เดี๋ยวเฟรมเอาขึ้นให้ รหัสผ่าน 80 นะคะ ใส่ชุดสีขาวด้วยนะ ใครไม่มีใส่ชุดเริ่มต้นรอเลย ห้องต่อไปเป็นพกล้วนค่ะ พกล้วนก็จะใช้ได้เป็น G18 M500 USP แล้วก็ Desert นะ บอกเลยว่าถ้าเฟรมลงเล่นเนี่ย เฟรมเก็บบท map แน่นอน โอเค ครบ 900 ไลค์แล้วนะคะ โหมดต่อไปสำหรับทั่วไปนะคะ เฟรมขอ ตอนนี้ 900 ใช่ไหม โหมดต่อไปเฟรมขอ 1,050 แล้วกันเบาๆ 1,050 โอเคนะ 1,050 นะ ขอให้โชคดี มาเตรียมตัวนะคะทุกคน ชวบเดี๋ยวขอเชิญซับก่อนเดี๋ยวไม่ทัน เตรียมตัวค่ะทุกคน 18934464 ค่ะ 18934464 รหัสผ่าน 80 เข้ามาได้เลย 18934464 รหัสผ่าน 80 นะคะ ห้ามต่อยห้ามระเบิดนะคะ ใส่ชุดสีขาวมาเท่านั้น ขอให้โชคดีครับทุกคน
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. That will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, I will be waiting, waiting for you,
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี ห้ามต่อยห้ามระเบิดเหมือนเดิมนะคะ ห้องสุดท้าย 1,050 ไลค์เนี่ยจะเป็นปืนทั่วไป บอกเลยทั่วไปเนี่ยคิวเฟมจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าบอกเลยว่ามันสุดๆ เต็มไหมยังอ่ะทุกคนเต็มไหมยังอ่ะ เปิดช่องแชทหน่อยละกัน เกือบไม่ทันเนี่ยจริงไหมนี่ขนาดนั้นล่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนการเข้าห้องด้วยนะคะ ไม่มียศเฟมิแจกนะคะ ทุกกรณีเลย บางคนน่ะเขามาเล่นเพื่อความสนุกสนานโอเคเข้าใจ แต่บางคนมาเอารางวัลไง ของฟรีบ่มีในโลกเด้อแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง ตอนนี้ยอดไลค์ก็ก้าวสู่ 920 เต็มแล้วบอกเอาจริง โอเคมา คนแรกที่เฟมจะรีวิวเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมา เบอร์ 19 ไม่มียศแชร์รบกวนกดแชร์ก่อนนะคะ จะได้ของรางวัลด้วยนะ เบอร์ 7 ค่ะ เบอร์ 7 นะคะ มีชื่อว่าแมนฟอร์กอดค่ะ บอกว่า ผมอ่ะ ตาแดงแล้วนะ โกรธเฟรมปะ ใส่เป็นเสื้อฟุตบอลนะคะ สีเทาสลับขาวนะคะ กางเกงสีขาวนะคะ มากับขอโทษค่ะ มากับคาตานะสโนไม่ใช่สโนโดมสิ คาตานะโกดิมทรีบิวนะคะ เป็นสีทองเหลืองเนาะ แล้วก็มากับเท้าเปล่า หัวต่ายน้อย ไม่ใช่ต่ายน้อยสิ พ่อกระต่ายเลยดีกว่า แล้วก็ skin นกนะคะ เป็นของ Assassin's Creed ด้วย บอกเลยว่าจัดอันดับ 4v4 นะคะ 83 ดาวแม่เจ้า รอบนี้ปืนพกเขาจะเก็บหมด map ไหม ทักไปจีบหน่อยนะคะ 404-544-3220 นะคะรักนะ คนต่อไปมาครับ เจ้าต่วนทันแล้วเหรอ ต่วนอย่าลืมกดแชร์นะ เบอร์ 14 ค่ะ เบอร์ 14 มีชื่อว่า FF ต่วนนะคะ บอกว่า ต่วนบิวยามิน ซาแม บ่าวอิสลาม ใส่เป็นชุดแต่งงานสีดำเดี่ยว รู้ไหมว่าสีขาวเขาอยู่ที่ไหน ดวงตา มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์แบบเล็กๆนะคะ ก็ให้ไป 9,000 ละกันไม่ชอบคนมีแฟนแล้ว ฝากไปจีบหน่อยนะคะทุกคน 201-308-9084 นะครับ รักนะ คนต่อไปมาค่ะ ขอสีขาวให้ดูหน่อยนะ 19 ไม่มียศแชร์ฝากแชร์ด้วย 12 นะคะ มีชื่อว่าลุงบอยค่ะ ลุงบอยบอกว่า 175 cm 61 kg 18y TikTok นะคะ spft_baron ลุงบอยนี่เหมือนพี่เตอร์เลยว่ะ ใส่เป็นชุดสีขาวนะคะ อุ้ยโอเคเลยนะชุดเนี้ย มากับหัวจิ้งจอกขาวด้วยนะคะ แล้วก็เคียขอโทษค่ะ คาตานะโกสโนดูม ชุดนี้เป็นขาวแดงนะคะทำได้ดีมาก แล้วก็ skin น้องเยติเลเวล 7 ด้วย Free Fire ขาวมากขนาดนี้ให้ไป10,000เลยละกัน ฝากจีบพี่เขาหน่อยนะทุกคน 1551366254 ครับ รักนะ คนต่อไปมา มิสุเบอร์35ค่ะนี่ปากผิดเลย เบอร์35นะคะ ชื่อว่า J R ชื่อว่าโอเว่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เขาบอกว่า Face 9 มิสุ 21Y นะคะ รักคนอ่านผมคนกะเหรี่ยง เฟมอยู่ไทยค่ะ แต่ว่าใจเฟมอยู่ที่เธอ ใส่เป็นกางเกงพี่ตูนนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อ อันนี้คือเสื้ออะไรคะเสื้ออะไรอะ เป็นชุดแต่งงานสีดำเขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะ ใครรู้เสื้อตัวนี้มาบอกหน่อยนะคะ ว่าอันนี้คือเสื้ออะไร มากับหมัดนะคะ หมัดไฟนะของ One Punch Man ด้วย แล้วก็ skin น้องเยติสีขาว ชุดนี้เนี่ยขาวจะน้อยไปหน่อยให้ 8,000 แล้วกัน ฝากจีบด้วย 426 439 723 นะคะ คนสุดท้ายมา ชุดนักแข่งครับ ไม่มันจะมีชื่อชุดมันอยู่ค่ะ เบอร์ 8 ค่ะ เบอร์ 8 นะคะ มีชื่อว่า S1R4P4T777 ชื่อโคตรยาวเลย แคปชั่นบอกว่า sby. สะสิน pbs. b no 1วิ ใส่เป็นเสื้อบอลนะคะ เบอร์ 20 ค่ะ กางเกงเพลินธนินชาย รองเท้าเปล่า มากับ skin หมัดนะคะ One Punch Man ด้วย คราวซานต้าแล้วก็หมวก อันนี้คือหมวกตำรวจปะ จัดอันดับก็7ดาวแล้ว ใครยังไม่มีแฟนก็ทักไปจีบหน่อย 204-901-5886 นะคะ น่าจะไม่มีใครค้างแล้วนะ เตรียมตัวนะคะทุกคนไป ห้องต่อไปนะคะ 1,050 ไลค์นะทุกคน ผมแชร์ยังครับดูให้หน่อย ยังเลยครับที่รัก ห้องต่อไป 1,050 นะ เพราะว่าตอนนี้ 960 ละ อีกแค่เท่าไหร่เองอะอีกแค่4เดี๋ยวนะ40 อีกแค่100ไลค์อาตีกลมๆเลย100 90 90อีกแค่100ไลค์อาตีกลมๆไปนะคะทุกคนขอให้โชคดีค่ะรัช กติกาขึ้นให้แล้วนะคะ อ่านก่อนนะ อ่านก่อนนะ ใครยังไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามเพื่อนได้นะคะ เพลงของพี่โต้งอ่ะโต้ง 2P อ่ะ โต้ง 2P
การส่องกล้องทางเดินอาหารนั่นเป็นยังไง
หนูอุตส่าห์จะฟังเพลงแล้วดูสิโอ โฆษณามาเต็ม ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ตอนนี้ 1,000 ไลค์แล้วค่ะทุกคน ไม่980 ใกล้จะ 1,000 ละ ต่อไปจะตั้งรหัสยากๆดีไหมอะ พอตั้งรหัสยากๆก็บอกโอ้ยากไป ตั้งรหัสง่ายก็โอ้ง่ายไป ทำอะไรเพื่อเจอ ดูเบอร์2หน่อย เดี๋ยวเอาโหมดสร้างห้องออกให้นะคะ เตรียมตัวค่ะทุกคนมา เล่นด้วยกดไลค์กดแชร์เขาเรียกทีมมาค่ะสังเกตมันก๊อปพีเตอร์มาเหมือน18ไม่เหมือน18เฮ้ยมีคนตาย มีคนตายกลางอากาศ มีคนตายกลางอากาศค่ะทุกคน คุณ love of my life หนูขอกินอันนี้สัก2คำได้ไหมหนูหิวอ่ะ
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits coming all cash.
ตอนดึกอาจจะเจอกันอีกรอบนึงนะคะ สัก 3 ทุ่มอ่ะ ขอไปทำธุระก่อน
I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get a throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes, it makes me go change into a better
รหัส 80 ค่ะทุกห้องเลย
ในทุกๆครั้งมันมีแต่รอยยิ้มผมพูดตรงๆว่าถ้าผมเป็นคุณผมคงไม่กลับ
เดี๋ยวไล่ดูผู้เล่นให้นะคะ ขอกลืนก่อน
ตรงนี้ทุกครั้งที่พลาดทุกครั้งที่พังอีกครั้งอีกกี่คราที่ผ่านมาตลอดเวลาผมเป็นไม่รู้ไม่ชี้หลายคนก็บอกว่าควรจะหยุดอยากเห็นแต่เสียน้ำตาเพราะมันคงยากกับไอ้คนอย่างผมแต่ดีมากกว่านี้แต่เธอไม่สนคำพูดใครสักคนคนละอายตัวเองที่ทำให้ผม
ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ คิดดูว่าอยากได้แสนฟอร์ตั้งแต่ธันวามกรากุมภาจะมีนา3 เดือนมันไม่ถึงแสนนะงงมาก เธอไปอยู่ที่ไหนมา ไม่มีของแพนก็โทรไม่ได้ มันไม่มีเงิน มันอาจจะมีก็ได้เดี๋ยวลองเข้าห้องเลยใช่ไหมคะใช่เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วเข้าเลยห้องนะ เฟรมขอให้ทุกคนที่จะเข้ามาใหม่นะคะ แต่งกายด้วยชุดสีขาวรอเลยนะ เพราะว่าเฟรมให้ใส่ชุดสีขาวนะคะสำหรับวันนี้มาดูกัน ตอนนี้เหลือ38 คน โอ้โห กินแค่แป๊บเดียวเอง 38 คนสุดท้ายค่ะ โรงเก็บเครื่องบินคือเดือดมากเลยนะคะ ตอนนี้รักนี้เฟรมเนี่ย ยังไม่ได้สัก kill เลยนะ จะบอกให้บัตเตอร์คัพนะคะ อยู่ที่เขตพอปลูกค่ะ ยังไม่ได้สัก kill เช่นเดียวกัน เด็ก0 kill ค่ะคาตู้ คนนี้ขอเรียกว่าเอ็นละกันโรงเก็บเครื่องบินค่ะ0 คิวนะคะ แมงปอกอดแชมป์เก่า2 คิวแล้ว มีคนเกลียนด้วยใช้อะไรเหรอคะ เฟมฟาร์มว่าไงคะพี่โอม เจคแคน0 คิวค่ะโคตาตัวนะคะคิวโก้ก็0 คิวเช่นเดียวกันค่ะ บริเวณสนามยิงเป้าแล้วก็สุสานนะคะ ลุงบอส1 คิวค่ะสุสานฟาดหัวแตก ลุงบอยนะคะ สุสานเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยววิ่งคู่กันวะนี่สองคนนี้นี่ ขี้โกงชาวบ้านชาวช่องวะนี่ หิวข้าวนะคะ1 คิวค่ะ หมู่บ้านริมน้ำเออใช่หิวเหมือนกัน ที่บ้านมีอะไรกินบ้างอะหิวอะหิวมาก FF ต่วนค่ะ1 คิวนะคะ บริเวณสุสานค่ะ เฟรมตัวจริงนะคะ0 คิวค่ะ เขายังไม่ปะทะใครเลยเหรอคนนี้ FTG 0 คิวค่ะบิมาซากินะคะ แมวโง่0 คิวโรงเก็บเครื่องบิน หมาน้อย0 คิวเช่นเดียวกันค่ะ หมู่บ้านริมน้ำ บาอ่านว่าอะไรอะบาเลตเหรอบาเลต0 คิวค่ะ สนามยิงเป้า ไททัน0 คิวค่ะ มุ่งหน้าไปที่บริเวณพีคนะคะทุกคนนี่ ส่งหัวใจให้ด้วย ระวังจะติดใจพี่นะ เล่นเกมไม่เก่งหรอกเก่งแต่เรื่องบนเตียง หมายถึงนอน สวัสดีฮะมุงค่ะ0 คิวนะคะ โรงไฟฟ้าค่ะทุกคนพลเอกประยุทธ์นะคะหอดูดาว พลเอกประยุทธ์ มาวันแรกสวัสดีเดชาครับซูชิอร่อยจริงๆฮะ โอเค รักแหละ ดูออก ฟ้า0 คิวค่ะ โรงเก็บเครื่องบินนะคะ นี่เดี๋ยวขอดูเขาบวกกันนะ อยากเห็นคนที่แบบเก่งๆ one shot เอาแบบปั๊บปั๊บหัวแตกอะมีปะ ดีหลักติดลบนะคะ1 คิวค่ะ สนามยิงเป้านะคะ นี่แน่พนุ่มปีกนกฟ้า ต่อเลยนะคะ เขมรัตน์อุ้ย เขมรัตน์ไม่มานานมาก0 คิวค่ะกึ่งกลางระหว่างโรงไฟฟ้าแล้วก็โรงงานนะฮะ คนต่อไป RUOK 999 ค่ะ1 คิวค่ะบิมาซากิและคาตู1 คิวถือว่าทำได้ดีนะคะเนี่ย ไบกอสค่ะ อยู่ที่บริเวณ อันนี้คืออยู่ไซนี่เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ริมโรงไฟฟ้า เทพนะคะ0 คิวค่ะ พีคเอ๊ะถ้าเป็นเฟรมก็จะใช้ G18 เหมือนกัน เอาเป็นรูดเขา อันนี้พูดจริง เฟรมจะใช้ G18 เอาไปรูดเขา เพราะว่าถ้าใจเฟรม one shot ไปใช้ Desert อะไรเงี้ย คือแบบ เฟรมคงตุยไปซะก่อน ใครตั้งนี่ประยุทธ์อะไม่ใช่ประยุทธ์อย่างเดียวนะพลเอกประยุทธ์ ถ้าตั้งยาวได้คงจะมีจันโอชาตามมาด้วย โทรได้ไหมครับ โทรไม่ได้ โอเคแล้วเนาะโอเค จบเกมนี้แล้วก็น่าจะได้ไปแหละแป๊บหนึ่ง บัตเตอร์อยู่นะ stream ไหม ระวังจะดีม stream บินนะ stream หุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหภูมิกอดนะคะฆ่าคนกันเอง ตอนนี้ภูมิกอดได้ไป1 kill แล้วค่ะ อยู่ที่บริเวณ peak นะคะ เดี๋ยวเฟยขอไล่ดูหน่อย นัดเอ้ยฮัทค่ะ0 kill นะคะ บริเวณคาตู้ มาใหม่สวัสดีด้วยนะคะ January Master ชื่อเฟรมนะคะ โสด แสนดี มีเวลาให้ เจ้าชู้นิดเดียว ภูมิก๊อต1 kill ค่ะ บริเวณ peak นะคะ เมือง2 kill แล้วนะคะ คาตู เมืองไปเปลี่ยนชุดด้วยนะ เมืองไม่ค่อยมีสีขาวเลยอะ ไฟวูดนะคะ0 kill ค่ะ บริเวณหอนาฬิกานะคะ บาสหอนาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะ เขาจะเจอกันไหมเนี่ย เนม1 kill ค่ะ บิมาซากิ เนมมีสีขาวตรงผมใช่ไหม หมูอ้วง 99 1 kill ค่ะ นี้เสื้อบอลเสื้อบอลใบ 5C กอดนะคะ อยู่ที่โรงสีใช่ปะไม่ใช่โรงไฟฟ้า คนที่ได้ kill สูงสุดตอนนี้จะเป็นทางด้านของแมงปอกรนะคะ ได้ไป5 kill แล้วอะ ที่แซนดี้ ดีครับสาว FF สวัสดีครับไอเตอร์คำพันธ์ สวัสดีครับสวัสดีเติ้ลครับ ดูซอสอตอสิ ดูเบอร์2ให้หน่อย เอายังไม่ตุยอีกเหรอ เบอร์2บัตเตอร์คัพนี่ไง ตอนนี้ยอดไลค์1,000 ไลค์แล้วนะคะ เฟมขออีก50ไลค์นะ ใครยังไม่ได้กดก็รัวๆมาเลย เฟมอาจจะได้ไปพักทุกคน ในระหว่างที่ห้องสุดท้ายอ่ะ ห้องสุดท้ายมันจะเป็นทั่วไปใช่ไหม ในระหว่างห้องสุดท้ายอ่ะ เฟมจะรอให้ครบ1,050แล้วสร้างห้องสุดท้ายให้นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นต่อกัน เพราะเฟมจะไปแล้วอ่ะ ไปซื้อของ ไปซื้อมือถือใหม่ ถามว่ามีตังค์เหรอ ไม่มี จะไปขอต่อราคาขอเอา จะได้ปะเนี่ย ดู39ให้หน่อยได้ค่ะ ไฮไลท์เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นฟรีสไตล์นะคะ แต่ว่ามีปืนเพราะว่าเพื่อความสนุกสนานเฉยๆนะคะ เซคัน1 kill แล้วค่ะ โรงงาน ลุงบอยนะคะ ตอนนี้ยังคง0 kill ลุงบอยตายแล้ว ไว้อะไรแป๊บ เฟรมตัวจริงนี่ มี Desert ด้วยว่ะ ลุงบอสยิงอย่างเดียวเลยอะ เหมือนกดแค้นใครมาเนาะ ซื้อให้ฟ้าบ้างสิ เฟรมจะไปขอฟรีเขาว่าเขาจะให้ไหมอะแบบว่าขอฟรีได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ทำงานชดใช้เอาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมขอฟรีได้ไหม ทุกคนเฟรมขอตังค์หน่อยคนละ2 บาท โอนมาให้เฟรมหน่อย เฟรมจะรวบรวมเงินที่หน้า stream ได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ มันจะโดนแบนเพราะโฆษณานี่แหละ ดีครับ สวัสดีไข่มุกด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันด้วยนะ ไม่เน้น เน้นยิงไม่เน้นเข้ารอบ อีก 40 ไลค์นะคะทุกคน มี 0.55 เอาปะ มันโอนให้ได้ปะล่ะ ถ้าโอนได้ก็เอา <laughs> 11 คนสุดท้ายนะคะ แมวโง่ อุ้ยเขาบวกกับใครอยู่คนนี้ บัตเตอร์คัพแน่เลยอะ แมงปอกอสไม่ใช่บัตเตอร์คัพ เขายิงไม่ยั้งเลยอะ เอาดิเอาดิวงแคบแล้วนะคะทุกคน วงจบที่บริเวณหอนาฬิกา ทำไมเฟรมมองไม่เห็นอะไรเลยอะแต่ก่อนอะจำได้ไหมว่าเฟรมนั่งแบบอยู่ห่างจอเยอะมาก ตอนนี้เฟรมนั่งทำไมเฟรมยังมองไม่เห็นเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว แมงปอกอส7 คิว ตุยอะไรครับเนี่ย ตาย แค้นนี้ต้องชำระบาป ผมหาลุงบอส ลุงบอสตายแล้วแหม N 3คิวค่ะกำลังจะเข้าวงนะคะ บอกเลยว่าหอนาฬิกาตอนนี้คนเยอะมาก เพราะว่าเหลือผู้เล่นตั้ง9 คนนะอย่าลืม เฮ้ย ใส่ไม่ยั้ง ใส่ไม่ยั้ง ไอวอลก็เอาไม่อยู่ ใส่ไม่ยั้ง อยู่ในไอวอลเดียวกัน โอ้ย เดี๋ยว ใครจะอยู่ใครจะไปครับแมตช์นี้ ใครจะอยู่ใครจะไป โอ้โห แมงปออยู่ แมงปอไปบ้างก็ได้ลูก เกมหน้าผมจะทำให้ได้เลย อีก 40 ไลค์นะคะ อีก 40 ไลค์นะ อีก 20 ตอนนี้ 1020 แล้ว โอ้ไม่ใช่สิ อีก 30 อีก 30 แมงปอกอด9คิว คือเอียง เซกัน2คิวค่ะ ลุงบอย2คิวเช่นเดียวกัน ลุงบอยนี่ติด1ใน3ทุกเกมเลย7คนสุดท้ายค่ะ สวัสดีฮะมุ่งนี้0คิวนะคะพลเอกประยุทธ์2คิวแล้วนะ ขอดูสเต็ปพลเอกประยุทธ์หน่อยละกัน พลเอกประยุทธ์ว่าอย่างไรใส่หมวกมาซะ เป็น new player เลยอะ ไปขอลุงตู่ดิลุงขอให้แน่เคยได้ด้วยนะ เคยได้เอามาซื้อพวกอาหารแมว เกมหน้าใส่สีอะไรครับ สีขาวครับ ใส่ชุดสีขาวนะคะ ใครมาใหม่แต่งกายด้วยชุดสีขาวรอเลย อุ้ยเดี๋ยว ทำไมเขาเที่ยวสวรรค์เลยอะ เซกันยิง เงิบเลยอะ ตอนนี้เหลือ4คนนะคะ ขอไล่ดูแบบนี้นะ มีเซคันค่ะ มีลุงบอย มีเอ็นนะคะ แล้วก็ทางด้านของแมงปอกอส แมงปอกอส10 คิว ขอดูเขาแล้วกัน ซื้ออาหารแมวใช่ คือตอนนั้นอะลุงตู่เคยให้ตังมา แบบว่าเขาจะมีแบบว่าโครงการที่แบบแจกให้กับคนแบบ ให้กับประชาชนน่ะ เราก็เลยแบบไม่รู้จะไปซื้ออะไรก็เลยซื้ออาหารแมว แล้วแมวไม่กินด้วยนะประเด็นนะ ตอนนี้ให้จรจัดกินอยู่ ตอนนี้จรจัดกินอยู่ เวลาที่ขับรถไปไหนใช่ปะก็จะพกอาหารแมวไว้หลังรถเอาให้จรจัดกิน เพราะว่าแมวตัวเองอะไม่กิน เป็น Google Map อาหารเฟรม สภาพ เหลือแมงปอกอ11 คิวค่ะ เซคัน3 คิวนะคะ แล้วก็ทางด้านของ N 4 คิว ทั้ง 3 คนมีสิทธิ์ได้รับปูย่าและรางวัลทั้งหมด มารอลุ้นกันจะเป็นใครก็ได้ สำหรับเซคันเนี่ย สำหรับเซคันต้องทำคิวอีกสัก1คิวนะคะ ถึงจะทำได้ แมงปอกอสผ่านแล้วค่ะ ส่วน N เนี่ยก็ผ่านแล้วเช่นเดียวกัน 1,034 แล้วค่ะทุกคน อีกเท่าไหร่ มีคนเอาเคียวฟันหิวข้าวอ่ะ 1-1 แล้ว แมงปอก็12 คิวนะคะ แล้วก็เซคัน3 คิว เซคันนี่คือหมวกไม่เหลือแล้วนะ แต่แมงปอคือหมวกเต็มเกาะเต็มนะ อย่าลืมนะ เลือด500เท่ากันนะคะ สเต็ปใครก็คนนั้นแหละ นี่แน่โดนไป70นะคะ แมงปอหูสะกิดนิดเดียว แมงปอขอคมคมขอคมคม ฟันเฟรมเอา จะมีแต่เธออยู่ เอ้ยโดนไป80นะคะโหเซคันเลือดเหลือ ไหวไหมไหวไหม สองคนนี้เขาโอ้โหเอ้ย ตกตายเลยนะนี่ โอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไว้อะไรให้แมงปอหน่อยทุกคน ยืน1 นาทีนะคะ แล้วก็สงบนิ่ง 12 คิวก็ใช่ว่าจะได้รางวัล คนที่ได้รางวัลนะคะ เป็นม้ามืดนะ คือเซคันนะคะ 1ที่ 1 4 คิวนะคะ ห้องนี้ถ้าไม่มีเกลียนนะคะ แคปหน้าจอสถิติการเล่นพร้อมหลักฐานการกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนะคะ เลือกเอาเลยเพจบัตรเปลี่ยนชื่อสิทธิ์ขั้นสูงหรือว่าเอาใจ เลือกเอาเลย แมงปอกอนะโคตรน่าเสียดายเลยอะทุกคน ก็ตามนี้แหละ ห้องต่อไปนะคะ 1,050 ตอนนี้ 1,042 ขาดอีก 8 ไลค์จะเป็นใครนะคะ จะเป็นใครที่กดให้ครบ 1,050 เลขห้องเหมือนเดิมนะคะ 80 ไม่ใช่ รหัสผ่านเหมือนเดิมนะคะ 80 กี่เพจ172 เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเฟรมแจกหลายห้องอะวันนี้เฟรมสร้างแบบโหเยอะเลย อีก 5 ไลค์ทุกคนอีก 5 ไลค์